บทที่ 40 มาตรฐานของผู้แข็งแกร่งต่ำเกินไป กษัตริย์เจ้าพูดอย่างโกรธว่า เจ้าสารเลวเจ้าเป็นใคร กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้บอกชื่อคุณมา หลินรัน ทุกคนมองหน้ากันด้วยความฉงนชื่อนี้ไม่ได้สั่นกระดิ่ง หลินรันคือใคร ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับบุคคลเช่นนี้ หลังจากนั้นไม่นานมีคนพูดด้วยความไม่แน่ใจ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นแชมป์ขององค์การแข่งขันศิลปะการต่อสู้ หลังจากที่จักรพรรดิองค์ใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ เขาถูกส่งไปยังเมาซอสเพื่อเป็นผู้พิทักษ์ภูเขา เบื้องต้นทุกคนเฝ้าระวังท้ายที่สุดภายใต้การรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนา คนผู้นี้สามารถแอบเข้ามาโดยไม่มีใครรู้และกล้าแม้แต่จะยั่วยุกษัตริย์เจ้าดูเหมือนว่าเขามีความสามารถบางอย่าง ในขณะนี้เมื่อพวกเขารู้ถึงตัวตนและภูมิหลังของลินแรนพวกเขาเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามและเยาะเย้ยทันที ฉันสงสัยว่าเป็นใครปรากฏว่าเขาเป็นเพียงเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆที่เฝ้าภูเขา เห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิเชงหยวนสิ้นปัญญาแล้วเขาส่งคนอย่างคุณมาพยายามโน้มน้าวเราจริงๆคุณคิดว่าเราอายุ3 ขวบจริงๆเหรอ ทุกคนดูถูกลินแรนมากยิ่งขึ้นและคิดว่าเขาต้องแอบเข้ามาผ่านทางลับ ความแข็งแกร่งของเขาไม่มีอะไรต้องกลัว ถ้าคุณกลับไปตอนนี้และบอกจักรพรรดิเชงหยวนให้ยอมจำนนและหยุดต่อต้านเราอาจพิจารณาไว้ชีวิตคุณ ลินแรนยังคงเก็บตัวและสงบอย่างสมบูรณ์แม้ว่าทุกคนจะมองเขาด้วยความเยาะเย้ยและเย้ยหยัน แทนที่จะใช้ชีวิตในยุคที่สงบสุขนี้ คุณกลับเลือกที่จะก่อสงครามและทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องทนทุกข์ทรมาน ฉันแนะนำให้คุณยอมแพ้ในขณะที่ยังไม่สายเกินไป ลินแรนไม่ต้องการเคลื่อนไหวเป็นธรรมชาติที่สุดถ้าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ น่าเสียดายที่กลุ่มคนที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่คิดเช่นนั้น ราชาเจ้าและคนอื่นๆระเบิดเสียงหัวเราะทันที ฉันได้ยินใช่ไหม เด็กคนนี้พูดอะไรเขาคิดว่าเขาคือผู้กอบกู้และต้องการให้เรายอมแพ้ คุณคิดว่าคุณเป็นใคร คุณคิดว่าคุณเป็นซอสก็อตที่สามารถทำให้เราหยุด คุณเป็นเพียงผู้พิทักษ์ภูเขาที่ไม่มีนัยสำคัญ หยุดอายตัวเอง ผู้เฒ่าซี่ขยายขนาดลินแรนข่าวการตายของซอสก็อตและคำชมของทุกคนทำให้ความทะเยอทะยานของเขาพุ่งสูงขึ้น เขาหัวเราะเยาะ เจ้าหนูเจ้าช่างไร้สาระจริงๆ คุณรู้หรือไม่ว่าในโลกนี้ที่ผู้ที่แข็งแกร่งเป็นเหยื่อของผู้อ่อนแอ ความแข็งแกร่งคือทุกสิ่ง ใครแข็งแกร่งกว่าก็เป็นคนสุดท้าย คุณไม่มีสิทธิ์พูดที่นี่ ลินแรนเพียงมองไปที่เขาอย่างเฉยเมย ดูเหมือนว่าคุณมีพลังมาก เมื่อเขาพบกับการจ้องมองที่มืดมน ผู้อาวุโสซี่ก็รู้สึกเย็นวาบลงที่สันหลังราวกับว่าเขากำลังถูกสัตว์ประหลาดดุร้ายจ้องเขมองอ ก่อนที่เขาจะทันได้โต้ตอบมีคนอื่นพูดแทนเขา คุณเป็นคนงมงายหากไม่มีเทพแห่งดาบตอนนี้ผู้อาวุโสซี่ถือว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก น้ำเสียงของลินแรนกลายเป็นขี้เล่นทันทีในขณะที่เขาพูดว่า มาตรฐานของผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกตอนนี้ต่ำขนาดนั้นเลยเหรอ ปรมาจารย์สามารถแข็งแกร่งที่สุดได้ แม้ว่าซอสก็อตจะตายตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนสามารถฝันถึงได้ ทุกคนตกตะลึงกับท่าทางเย่อหยิ่งของเขา ไม่รู้จะพูดอะไรดีในปัจจุบันไม่มีฮาฟเซนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกและปรมาจารย์อาวุโสส่วนใหญ่ที่ปลีกตัวอยู่อย่างสันโดษ ปรมาจารย์อาจถูกพิจารณาว่าแข็งแกร่งที่สุดโดยธรรมชาติ ใบหน้าของผู้อาวุโสซี่เปลี่ยนเป็นสีซีดเมื่อไม่มีใครดูถูกเขา ก่อนที่เขาจะทะลุทะลวงเขามีพลังอยู่แล้วและไม่มีใครกล้ายุยุเขา หลังจากที่เขาทะลวงผ่านเขาก็ได้รับความเคารพจากทุกคนมากขึ้น แม้แต่กษัตริย์เจ้าก็ปฏิบัติต่อเขาด้วยความเคารพ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกดูถูกแบบนั้น เขาพูดพร้อมกัดฟันว่าคุณกล้าดียังไง ถ้าไม่ใช่เพราะความภาคภูมิใจของเขา เขาคงทำไปแล้วท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นปรมาจารย์และเป็นธรรมชาติที่ไม่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะจัดการกับคนที่ไม่มีการฝึกฝน ใบหน้าของคิงเจ้ามืดลงในขณะที่เขาพูด แทนที่จะใช้ชีวิตคุณมาเพื่อแสวงหาความตายทหารเอาเขาลง ทหารที่อยู่รอบข้างก็พุ่งไปข้างหน้าทันที อย่างไรก็ตามในวินาทีต่อมา บูม พลังที่ทรงพลังพัดออกมาจากลินแรนเป็นศูนย์กลางเหมือนลมแรงทำให้ทหารทั้งหมดบินหนีไป เด็กคนนี้อาจซ่อนเร้นความแข็งแกร่งของเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ผู้อาวุโสซี่ไม่สนใจความเย่อหยิ่งของเขาอีกต่อไปและทำการเคลื่อนไหว เขาฟาดฟันกลางอากาศและฝ่ามือขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศ มันเหมือนภูเขาที่แบกรับแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว ภายใต้ฝ่ามือขนาดใหญ่ลินแรนตัวเล็กเท่ามดและดูเหมือนว่าเขาจะถูกบดขยี้จนตายได้ง่ายๆ เสียงของสวรรค์ดังขึ้นปลดปล่อยพลังงานที่ทรงพลังและน่าเกรงขามอย่างยิ่ง บดขยี้เขา แม้แต่ผู้ชมก็ยังตกตะลึงนับประสาอะไรกับลินแรนที่อยู่ตรงกลางเขายืนอยู่กับพื้นและไม่มีความตั้งใจที่จะหลบ ทุกคนเยาะเย้ย เด็กคนนี้กลัวโง่เหรอ ตอนนี้เขาขยับไม่ได้ด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นวันนี้เขาถึงวาระแล้วแม้ว่าเขาจะวิ่งฝ่ามือก็ยังบดขยี้เขา เมื่อเห็นว่าฝ่ามือยักษ์กำลังจะตกลงไป ในที่สุดลินแรนก็เคลื่อนไหว โดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าพลังงานดาบอันแหลมคมพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกคนตัวสั่นพวกเขาไม่เห็นมันอย่างชัดเจนพวกเขาเห็นเพียงลำแสงพร่างพรายแอวบมา บูม ฝ่ามือขนาดใหญ่ถูกแยกออกเป็นสองส่วน เมื่อพวกเขาเงยหน้าขึ้นท้องฟ้าก็ถูกปกคลุมด้วยเจตนาของดาบจำนวนนับไม่ถ้วน ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่ง พวกเขาตกตะลึงชั่วขณะหนึ่ง ผู้อาวุโสซี่ถอยหลังไปครึ่งก้าวและต่อสู้กับเลือดที่ไหลเวียนในลำคอของเขา ใบหน้าของเขาเผยสีหน้าไม่เชื่อในขณะที่เขาพูดพร้อมกับเบิกตากว้าง เป็นไปได้ยังไงกัน ตอนที่ 41 บุกทะลวงสู่อาณาจักรครึ่งนักบุญ คนที่คุณไม่ควรยั่วยุ หลังจากเห็นอาวุธที่ลินแรนใช้พวกเขารู้ว่ามันเป็นกิ่งไม้ที่ตายแล้วที่เขาไปหยิบมาจากที่ไหนสักแห่ง ทุกคนตกใจมาก ในการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียว เขาสามารถทำลายสุดยอดเทคนิคอันโด่งดังของผู้อาวุโสซี่ได้สัตว์ประหลาดตัวนี้มาจากไหน เขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ทุกคนคิด คิงเจ้าและคนอื่นๆตกตะลึง พวกเขาไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่พวกเขาเห็น ผู้อาวุโสซี่เป็นคนแบบไหน ยิ่งไปกว่านั้นผู้อาวุโสซี่ใช้สุดยอดเทคนิคอันโด่งดังของเขา แต่เขาไม่สามารถอยู่ได้แม้แต่รอบเดียวและพ่ายแพ้ในทันที คุณกำลังรออะไรอยู่ ไปรับเขา ลินแรนถอนหายใจอย่างแผ่วเบา ฉันแค่อยากจะเกลี้ยกล่อมคุณไม่ให้ใช้กำลัง คุณเป็นคนเลือกเอง เขาหยิบดาบที่เปล่งแสงเย็นออกมาและรัศมีรอบตัวเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ดวงตาสีดำของเขาน่ากลัวและเขามองทุกคนเหมือนตายไปแล้ว ถ้าลินแรนถูกมองว่าไม่มีใครระมาก่อนในขณะนี้เขาก็เหมือนดาบที่คมกริบที่ไม่ถูกฝักดาบทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจ ด้วยเหตุผลบางอย่างกษัตริย์เจ้ารู้สึกหวาดกลัวในใจอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ราวกับว่าสิ่งเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้น เขาแสร้งทำเป็นสงบ คุณแค่บลัฟไม่ว่าเจ้าจะทรงพลังเพียงใดเจ้าเทียบได้กับกองทัพนับพัน ทุกคนอย่าหลงกลเด็กคนนี้เขาแค่แสดงมีปรมาจารย์มากมายทำไมเราต้องกลัวเขา แม้ว่าเขาจะพูดอย่างนั้นแต่เหงื่อเย็นๆบนหน้าผากของเขากลับทรยศต่อความรู้สึกที่แท้จริงของกษัตริย์เจ้าด้วยเหตุผลบางอย่างความกลัวในใจของเขาก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ผู้อาวุโสซี่รู้สึกแบบเดียวกับคิงเจ้าพวกเขาไม่รู้ว่านี่คือพลังของปรมาจารย์อาวุโส ถ้าใครเอากะโหลกของเขามาให้ฉัน ฉันจะมอบตำแหน่งนายพลแห่งรัฐให้เขา กษัตริย์เจ้าระงับความกลัวในใจของเขาและพูด ปรมาจารย์คนอื่นๆก็เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยแสดงความสามารถทั้งหมดที่พวกเขามี ค่าใช้จ่าย ผู้คนนับไม่ถ้วนรุมเข้าหาลินแรนสีหน้าของเขาสงบนิ่งและแสงดาบสะท้อนใบหน้าที่เย็นชาของเขา ลำแสงดาบทุกอันมาพร้อมกับพลังงานดาบนับไม่ถ้วนที่โจมตีด้วยพลังสายฟ้าฟาด ก่อนที่คนเหล่านั้นจะเข้าใกล้พลังงานของดาบก็กวาดไปทั่วทำให้เลือดสาดไปทั่ว ทำได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ราวกับว่าเขากำลังตัดหญ้าคลื่นดาบกระเพื่อมออกมาผ่านไปที่ไหนก็ไม่มีใครรอด ก่อนที่เจ้านายเหล่านั้นจะทันได้ตอบสนอง พวกเขาก็ถูกตัดศีรษะไปแล้วดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างด้วยความกลัวที่เขียนขึ้นทั่วใบหน้า คนที่เหลือที่ยังไม่ได้โจมตีก็ตกใจจนเหงื่อเย็น ขาของพวกเขาอ่อนแรงอย่างมากและพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะถืออาวุธในมือได้ขณะที่พวกเขาล้มลงกับพื้นพร้อมกับเสียงดังกราว คนผู้นี้น่าจะเป็นปีศาจ ทุกคนตกใจจนไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเสียงดัง กลัวว่าจะไปยั่วยุคนตรงหน้าอีก ไม่ว่ากษัตริย์เจ้าจะให้ข้อเสนอที่เย้ายวนเพียงใด ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรบุ่มบ่ามอภาพเบื้องหน้าของพวกเขาน่ากลัวเกินไป และอากาศก็เต็มไปด้วยกลิ่นเลือด แม้ว่าทุกคนจะชื่นชอบชื่อเสียงและโชคลาภ แต่พวกเขาก็ชื่นชอบชีวิตของพวกเขาเหนือสิ่งอื่นใด ศพมีอยู่ทั่วไปและเลือดก็ไหลนองพื้นจนเกิดเป็นลำธาร ในขณะนี้มันค่อยๆไหลไปทางลินแรนราวกับว่ามันถูกเรียก สีแดงสดควบแน่นที่ปลายดาบและส่องแสงออกมาทันที ดาบดูดซับเลือดของผู้คนนับไม่ถ้วนเพื่อหล่อเลี้ยงตัวเอง เลือดที่ข้นขึ้นทำให้สียิ่งแวววาวมากขึ้น ทำให้มันดูชั่วร้ายเป็นพิเศษแรงกดดันที่ทรงพลังเกือบทำให้ทุกคนหยุดหายใจ พลังงานของดาบและพลังงานของเลือดประสานกัน ก่อตัวเป็นออร่าที่แข็งแกร่งสองอันที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า จากระยะไกลมองเห็นแสงสีแดง เขาไม่ใช่คนธรรมดา ความแข็งแกร่งของเขาเหนือกว่าปรมาจารย์มานานแล้ว จากนั้นกษัตริย์เจ้าและผู้อาวุโสซี่ก็ตระหนักว่าพวกเขาได้รุกรานใครบางคนที่พวกเขาไม่ควร อย่างไรก็ตามมันก็สายเกินไป ลินแรนดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างและเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า รอยแตกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเหมือนดวงตาขนาดใหญ่ เฝ้าดูทุกสิ่งบนพื้น นี่มันบ้าอะไรกัน น่ากลัวเกินไปแล้ว ฉันไม่เคยรู้สึกถึงออร่าแบบนี้มาก่อน ทุกคนตกใจกลัวพวกเขามองไปที่ท้องฟ้าเหนือพวกเขาราวกับว่าพวกเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่ง พระจันทร์สีเลือดค่อยๆปรากฏขึ้นและห่อหุ้มลินแรนในขณะนี้เขากำลังเปลี่ยนแปลง ภายในรูม่านตาสีดำของเขาพระจันทร์สีเลือดค่อยๆปรากฏขึ้นราวกับว่าเทพปีศาจที่แท้จริงได้ลงมา เวลาผ่านไปพระจันทร์เสี้ยวก็ค่อยๆกลมขึ้น ในขณะเดียวกันแรงกดดันที่ลินแรนปล่อยออกมาก็น่ากลัวยิ่งขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระจันทร์เต็มดวง ไม่มีใครกล้าจินตนาการถึงมัน เลขที่เราปล่อยให้เขาไม่ได้ รูม่านตาของผู้เฒ่าซี่หดตัวราวกับว่าเขารับรู้อะไรบางอย่าง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัว ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว ทันใดนั้นเขาก็โจมตีด้วยพลังทั้งหมดของเขาโดยต้องการจับลินแรนอย่างไม่ทันตั้งตัวพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนรวมตัวกันในมือของเขา พลังทำลายล้างดูเหมือนจะสามารถทำลายทุกสิ่งได้ มันเร็วมากจนไม่มีใครสามารถเห็นการเคลื่อนไหวของเอลเดอร์ซี่ได้อย่างชัดเจน เมื่อเห็นว่าเขากำลังจะประสบความสำเร็จ ผู้เฒ่าซี่ก็เผยรอยยิ้มที่น่ากลัว ตกนรก อย่างไรก็ตามลินแรนก็หันกลับมาและจ้องมองเขาอย่างแผ่วเบา ด้วยเหตุนี้โลกจึงตกอยู่ในความเงียบ ผู้อาวุโสซี่ถูกส่งบินห่างออกไป 100 เมตรในทันที ดึงพาราโบลาขึ้นไปในอากาศและล้มลงกับพื้นอย่างแรงจากนั้นเขาก็กระอักเลือดออกมาคำใหญ่ ใบหน้าของเขาซีดราวกับกระดาษ ในขณะนี้เส้นลมปราณของผู้อาวุโสซี่ถูกตัดออกอย่างสมบูรณ์แม้ว่าเขาจะสามารถฟื้นตัวได้ในอนาคต แต่รากฐานส่วนใหญ่ของเขาก็อาจจะหายไป บทที่ 42 ทุกคนที่อยู่ใต้อาณาจักรฮาฟเซนคือไม่มีใคร เขากำลังจะทะลวงไปสู่อาณาจักรฮาฟเซน ผู้เฒ่าซี่พูดด้วยเสียงสั่นราวกับว่าลิ้นของเขาบิดเบี้ยว หลังจากพูดแบบนี้ดูเหมือนเขาจะไม่มีแรงเหลือแล้ว คิงเจ้าและใบหน้าของคนอื่นบิดเบี้ยวราวกับว่ามีมือที่มองไม่เห็นมาบีบหัวใจของพวกเขาแน่นจนแทบหยุดหายใจ ลูกครึ่งเซนต์รูปร่างแบบนั้นคืออะไร ใครก็ตามที่อยู่ต่ำกว่า Half Saint Realm นั้นไม่ใช่ใครเลย ชีวิตของพวกเขาอยู่ในความเมตตาของลินแรน ไม่แปลกใจเลยที่เขากล้ามาคนเดียว ไม่น่าแปลกใจที่ปรมาจารย์จะไม่อยู่ในสายตาของเขา มันสายเกินไปที่ทุกคนจะตระหนักได้ในตอนนี้ ในขณะนี้ไม่มีใครหยุดลินแรนได้ ท้ายที่สุดแม้แต่ผู้อาวุโสซี่ผู้ซึ่งมีอำนาจมากที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดก็ใกล้จะถึงแก่ความตายแล้วนับประสาอะไรกับพวกเขา เมื่อคนอื่นเห็นสิ่งนี้พวกเขาก็ตัวสั่นด้วยความกลัว พวกเขาไม่หยิ่งยโสเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป พวกเขายั่วโมโหคนที่ไม่ควรมี เมื่อมองไปที่ผู้อาวุโสซี่ที่หมดสติโจเฮาตัดสินใจอย่างรวดเร็วศิษย์นิกายจงฟังล่าถอยทันที น้ำเสียงของเขามีความตื่นตระหนกอย่างอธิบายไม่ได้ เขามองไปยังทิศทางของลินแรนด้วยสีหน้าเคร่งขรึมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนและมีลางสังหรณ์ บางทีนี่อาจเป็นหายนะที่ไม่เคยมีมาก่อนสำหรับดาวซิกกิ้งเซ็ก ครั้งนี้ดาวซิกกิ้งเซ็กประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ตอนแรกพวกเขาคิดว่าพวกเขาจะสามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เพื่อรับเกียรติขององค์การเป็นนิกายอันดับหนึ่งของโลก ไม่ว่าจะเป็นการรับสิทธิ์หรือขยายอิทธิพลในอนาคต มันมีประโยชน์มากใครจะไปคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ ตามสถานะปัจจุบันของผู้อาวุโสซี่ เขาอาจจะพิการหากไม่ตายพวกเขาสูญเสียบุคคลระดับปรมาจารย์และสาวกที่ทรงพลังคนอื่นๆเรียกได้ว่าบาดเจ็บล้มตายกันทั่วหน้า โจเฮาเต็มไปด้วยความเสียใจแต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ในพริบตาสาวกของดาวซิกกิ้งเซ็กได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยความเร็วที่พวกเขาหายไปทำให้ผู้ฝึกฝนของนิกายอื่นตกตะลึง ไปกันเถอะเราอยู่ที่นี่นานไม่ได้ แม้แต่นิกายขนาดใหญ่เช่นดาวซิกกิ้งเซ็กก็เหมือนกับหนีเรากำลังรออะไรอยู่ ผู้คนจากนิกายอื่นก็รีบหนีไปเช่นกัน ท้ายที่สุดแม้แต่ผู้อาวุโสซี่ผู้ซึ่งได้รับการฝึกฝนสูงสุดก็ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ไม่มีใครมีอำนาจมากกว่าผู้อาวุโสซี่ในหมู่พวกเขา ในฐานะนักศิลปะการต่อสู้พวกเขารู้ดีกว่าใครว่าพลังของ Half Saint นั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใด ด้วยการมีส่วนร่วมของลินแรนโตจึงเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงและสถานการณ์ก็กลายเป็นด้านเดียว ลินแรนจ้องมองไปที่คนอื่นๆ ฉันไม่ต้องการเริ่มการสังหารหมู่ คุณรู้ว่าต้องทำอะไรต่อไป ข้าราชบริพารคนอื่นๆเป็นเหมือนนกกระทาที่ตื่นตระหนก พวกเขายังคงพยักหน้ากลัวว่าเทพอสูรตนนี้จะใช้พวกเขาเป็นเครื่องสังเวยด้วยเลือด ในไม่ช้าจักรพรรดินีก็ได้รับรายงาน ฝ่าบาทดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพวกกบฏผู้ฝึกฝนเหล่านั้นไม่ได้โจมตีรูปแบบอาเรอีกต่อไป จักรพรรดินีไม่คาดคิดว่าลินแรนจะรวดเร็วและไม่เชื่อ อาจจะเป็นเขา พระองค์ตรัสถึงใคร เมื่อเผชิญหน้ากับสายตาที่สับสนนับไม่ถ้วน จักรพรรดินีส่ายศีรษะแล้วพูดว่า ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกัน เมื่อทุกคนเดินออกมาจากขบวนอาเร พวกเขาก็ตระหนักได้ว่าข้างนอกนั้นเกิดเหตุสลดใจเพียงใด มีกองศพซึ่งทั้งหมดเป็นกบฏจะเห็นได้ว่าการต่อสู้รุนแรงแค่ไหนในตอนนี้ ทุกคนตกตะลึงในที่เกิดเหตุจากนั้นพวกเขาก็มีความสุขมาก เป็นไปได้ไหมว่ากำลังเสริมอยู่ที่นี่ ทำไมเราไม่ได้ยินอะไรเลยถ้าการต่อสู้รุนแรงมากในตอนนี้ จากนั้นทุกคนก็งงงวย ในขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันจักรพรรดินีก็ประสบกับความรู้สึกที่ซับซ้อน เธอเดาว่าลินแรนต้องซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา แต่เธอไม่คาดคิดว่าความแข็งแกร่งของเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ จักรพรรดินียังไม่ทราบว่าลินแรนได้ทะลุผ่านไปยัง Half Saint Realm แล้ว กลุ่มกบฏที่เหลือก็อยู่ในสภาพแตกแยกเช่นกัน เสียงฝีเท้าที่เร่งรีบมาจากไม่ไกล ดูเหมือนจะมีคนจำนวนมากเข้ามาใกล้ ฝ่าบาทระวัง ทุกคนปกป้องจักรพรรดิเชงหยวนอย่างระมัดระวังในใจกลางและจ้องมองกลุ่มคนที่เข้ามาใกล้อย่างระมัดระวัง เป็นข้าราชบริพารที่นำโดยคิงเจ้าโดยไม่คาดคิดพวกเขามัดกลุ่มนักศิลปะการต่อสู้และนำพวกเขามา อย่างไรก็ตามในขณะนี้กษัตริย์เจ้าอยู่ในสภาพเสียใจอย่างมากเขาไม่ดูคึกคะนองเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป โปรดยกโทษให้พวกเราที่มาไม่ทันเวลาเพื่อช่วยท่าน ฝ่าบาท ข้าราชบริพารทั้งหมดคุกเข่าลงกับพื้นและพูดอย่างขุ่นเคือง เราได้รับข่าวว่ามีคนสมรู้ร่วมคิดกับนักศิลปะการต่อสู้เพื่อวางแผนกบฏ โชคดีที่พระองค์ไม่ได้รับบาดเจ็บ มิฉะนั้นเราจะถูกประชาชนประณามตลอดไป ผู้ที่ไม่รู้ความจริงจะคิดว่าคนเหล่านี้ภักดีต่อจักรพรรดิของตน ผู้คนที่อยู่รอบๆจักรพรรดิเชงหยวนตกตะลึงรัฐมนตรีสองสามคนมองหน้ากันหน้าซีดราวกับกระดาษ สิ่งที่เกิดขึ้นแตกต่างจากที่พวกเขาวางแผนไว้อย่างสิ้นเชิง ในขั้นต้นพวกเขาวางแผนที่จะทำงานร่วมกับกลุ่มกบฏจากภายในเพื่อทำลายเมืองด้วยกัน จักรพรรดิเชงหยวนไม่ใช่คนโง่เพื่อให้ฝ่ายกบฏสามารถพังประตูเมืองได้อย่างรวดเร็ว จะต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดอยู่ข้างใน เมื่อพวกเขากลับมาที่ Imperial City พวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ซุนจางหงและคนอื่นๆเหงื่อออกมากขณะที่พวกเขามองไปรอบๆแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะหลบหนี จักรพรรดินีไม่ได้เปิดเผยข้าราชบริพารเหล่านี้ ท้ายที่สุดมันไม่มีประโยชน์สำหรับเธอที่จะตกลงกับพวกเขาในตอนนี้ ใช้ได้ ฉันจะตอบแทนคุณอย่างแน่นอน จักรพรรดินีกล่าวคำสองสามคำสุดท้ายอย่างมีความหมาย ท้ายที่สุดยังมีหนทางอีกยาวไกล ยังไม่สายเกินไปที่จะตัดสินคะแนนในภายหลัง ข้าราชบริพารอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างน้อยในเวลานี้จักรพรรดิเซิ่งหยวนจะไม่พบปัญหากับพวกเขา ในไม่ช้านักศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดที่ไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลาก็ถูกสังหาร รวมทั้งกองทัพของกษัตริย์เจ้าผู้คนมากมายเสียชีวิตส่วนที่เหลือปลดอาวุธและยอมจำนน ลินแรน จากไปนานโดยไม่พูดอะไรสักคำ รัฐบุรุษคิดว่าพวกเขาได้รับการช่วยเหลือโดยกำลังเสริมลึกลับ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ถามอะไรมากเกินไป บทที่ 43 การทำความสะอาดราชสำนัก Imperial City กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามหลังจากล้างเป็นเวลานานคราบเลือดบนอิฐหินปูนยังคงทิ้งรอยสีแดงเข้มไว้ ราวกับว่าพวกมันกำลังพยายามเตือนผู้คนให้นึกถึงบางสิ่ง การรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นและผ่านไปอย่างรวดเร็ว เมื่อมองไปที่จักรพรรดิเชงหยวนผู้สง่างามนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกร ไม่มีใครในราชสำนักกล้าที่จะหายใจเสียงดัง ฝ่าบาทเราสังหารกบฏไปประมาณ 10,000 คนในครั้งนี้กองทหารที่นำโดยกษัตริย์เจ้าถูกส่งเข้าคุกทั้งหมดฝ่าบาททรงจัดการกับพวกเขาอย่างไร ดี ฆ่าใครก็ตามที่เป็นผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ของคิงเจ้าโดยปราศจากความเมตตาส่วนที่เหลือของผู้ที่ยอมจำนนสามารถจัดการได้อย่างผ่อนปรน ผู้ชายจะถูกประหารชีวิตพร้อมกับกษัตริย์เจ้าและผู้หญิงจะถูกส่งไปที่ชายแดน มีใครคัดค้านบ้างไหม เหล่าบรรดารัฐมนตรีที่เคยมีความเห็นเต็มเปี่ยมในอดีตก็ไม่กล้าที่จะคัดค้านใดๆในขณะนี้ ข้าราชบริพารทั้งหมดคุกเข่าลงกับพื้น ฝ่าบาททรงฉลาด จักรพรรดินีพยักหน้า ความจริงที่ว่ากษัตริย์เจ้าสามารถก้าวเข้าสู่เมืองของจักรวรรดิได้อย่างราบรื่น หมายความว่าจะต้องมีผู้สมรู้ร่วมคิดอยู่ภายในกำแพง ทันทีที่จักรพรรดิเชงหยวนพูดจบหัวใจของซันจางองก็เต้นไม่เป็นจังหวะและเหงื่อเย็นๆก็ไหลออกมาที่หน้าผากของเขาเขาคาดหวังว่าวันนี้จะมาถึงตั้งแต่กษัตริย์เจ้าล้มเหลว อย่างไรก็ตามเขายังมีความหวังอยู่บ้างแม้ว่าเขาจะร่วมมือกับกษัตริย์เจ้าและคนอื่นๆมันก็ทำอย่างลับๆ ซุนจางหงคุณยอมรับความผิดของคุณหรือไม่ ในวินาทีต่อมาเสียงของจักรพรรดิเชงหยวนทำให้กระดูกสันหลังสั่นสะท้านซุนจางหงคุกเข่าลงบนพื้นด้วยความตกใจและพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าฉันไม่รู้ว่าฉันก่ออาชญากรรมอะไร คุณสมรู้ร่วมคิดกับกษัตริย์เจ้าเพื่อกบฏและตั้งใจที่จะโค่นล้มราชวงศ์เซียนสวรรค์อาชญากรรมของคุณไม่สามารถให้อภัยได้ ไม่นะ นี่เป็นความคิดแรกในใจของซุนจางหงและคนอื่นๆ ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆฉันจงรักภักดีและจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉันจะไม่ทำเรื่องขายชาติแบบนี้แน่นอน ซุนจางหงและคนอื่นๆยังคงต้องการปกป้องตัวเองแต่เมื่อจักรพรรดินีโยนหลักฐานใส่หน้าพวกเขา พวกเขาก็พูดไม่ออกทันที นี้ ไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับซุนจางหงในอดีตกล้าที่จะยืนขึ้นและร้องขอความเมตตาต่อเขา ท้ายที่สุดนี่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงขององค์การทรยศ ถ้าพวกเขาไม่ระวังพวกเขาจะถูกพัวพัน อย่างไรก็ตามจักรพรรดินีไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยพวกเขาไปง่ายๆ ฉันได้ยินมาว่าหลอดจางหลอดหลีและคนอื่นๆมีความสัมพันธ์ที่ดีกับซุนจางหง ทำไมพวกคุณไม่ค้นพบแผนการที่เขากำลังวางแผนอยู่ สีหน้าของเจ้าหน้าที่ที่ถูกเรียกก็ซีดลงทันที พวกเขาพูดด้วยความหวาดกลัวว่า ฝ่าบาทซุนจางหงเจ้าเล่ห์และทะเยอทะยาน เราก็โดนหลอกเหมือนกันเราจะไม่สมรู้ร่วมคิดกับคนทรยศอย่างแน่นอน จักรพรรดินีพูดอย่างมีความหมายว่า เป็นเช่นนั้น ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตพวกเราด้วย เรารู้ข้อผิดพลาดของเรา ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย รัฐมนตรีสำคัญอีก2-3คนของราชสำนักถูกผลักออกไป จักรพรรดินีโกรธมากและสั่งให้สอบสวนการกบฏครั้งนี้อย่างละเอียด เธอใช้โอกาสนี้รวบรวมพลังและกำจัดพวกที่ไม่ซื่อสัตย์ จักรพรรดินียังใช้โอกาสนี้เพื่อชิงอำนาจส่วนใหญ่ที่เธอสูญเสียไปในราชสำนักกลับคืนมา โดยวางรากฐานสำหรับความเจริญรุ่งเรืองในอนาคต เหตุการณ์นี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเหตุการณ์นักบุญแห่งสวรรค์ ทุกวันนี้จักรพรรดินียุ่งอยู่กับการจัดการกับกบฏตั้งแต่เช้าจรดค่ำและไม่เคยหยุด ในที่สุดเธอก็พบโอกาสที่จะมาที่เมาซอส ลินแรนดูเหมือนจะรู้ว่าเธอกำลังมา จักรพรรดินีวางพระหัตถ์ซ้ายบนหน้าอกและโค้งคำนับด้วยความเคารพ นี่เป็นมารยาทสูงสุดของราชวงศ์เซียนสวรรค์ และจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเป็นผู้มอบให้เป็นการส่วนตัว ครั้งนี้ฉันต้องขอบคุณคุณจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันเกรงว่าฉันคงไม่สามารถรอดชีวิตจากหายนะครั้งนี้ได้ นักบุญแห่งสวรรค์จะตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง จักรพรรดินีมีคำถามมากมายเช่นทำไมหลินรันถึงซ่อนระดับพลังยุทธของเขาไว้ก่อนหน้านี้ เขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่เขาเลือกที่จะอยู่ในเมาส์ซอสสุดท้ายเธอก็ไม่ถาม คุณต้องการอะไร เงินทองสมบัติหรือชื่อเสียงและโชคลาภตราบใดที่ฉันสามารถให้คุณได้ฉันจะให้ฉันยังสามารถมอบตำแหน่งกษัตริย์ให้คุณได้อีกด้วย หลังจากประสบกับการกบฏจักรพรรดินียังคงใจกว้างเห็นได้ชัดว่าเธอไว้ใจลินแรนมากแค่ไหนไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะบอกว่าลินแรนเป็นผู้ช่วยที่เธอไว้ใจที่สุดในตอนนี้ เขากอบกู้ประเทศ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าจักรพรรดินีเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของลินแรนในการกบฏครั้งนี้ อาจกล่าวได้ว่าหากไม่มีลินแรนก็ไม่มีใครรู้ว่าใครจะนั่งบัลลังก์ จักรพรรดิสัญญาว่าจะมอบสมบัติอันประเมินค่ามิได้ให้แก่เขา แต่ลินรันกลับไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย ฉันเคยเป็นอิสระและไม่ถูกจำกัด ฉันคิดว่าตำแหน่งผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์เหมาะสมกับฉันมากทีเดียว ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เมื่อเห็นว่าลินแรนสงบและไม่หวั่นไหวจักรพรรดินีจึงชื่นชมเขามากยิ่งขึ้น แม้ว่าตอนนี้ซอสก็อตจะไม่อยู่แต่ฉันเชื่อว่าเมื่อมีคุณอยู่ใกล้ๆจะไม่มีใครกล้ารุกรานราชวงศ์เซียนสวรรค์ ไม่ว่ายังไงสิ่งที่ผมพูดในวันนี้จะยังนับต่อไปในอนาคต ถ้าเปลี่ยนใจก็มาหาฉันได้นะ จักรพรรดินีดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างได้ ฉันได้จัดการกับคนส่วนใหญ่ในราชสำนัก แต่ฉันไม่มีกองทัพมากพอที่จะจัดการกับพวกกบฏในโลกการต่อสู้ในขณะนี้ อย่างไรก็ตามพวกเขาได้เข้าร่วมในการก่อจลาจลและไม่ควรหนีไปโดยลอยนวล อย่ากังวลกับเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผม นักศิลปะการต่อสู้เหล่านั้นคิดว่าพวกเขาสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายหลังจากหลบหนี แต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าลินแรนจะไม่ได้ตั้งใจปล่อยพวกเขา งั้นฉันจะรอข่าวดีของคุณ บทที่ 44 ภายในการเคลื่อนไหวครั้งเดียวโลกก็อยู่ในความโกลาหล หลังจากแก้ไขวิกฤตของราชวงศ์ลินแรนกลับไปที่เมาซอสเพื่อทำให้การฝึกฝนฮาฟเซนของเขามั่นคง3วันต่อมาเจตนาของดาบที่น่าสะพรึงกลัวแผ่ออกมาจากกร่างของลินแรนและรอยดาบก็ถูกจารึกไว้บนผนังหินโดยรอบ ลินแรนค่อยๆลืมตาขึ้นและพูดด้วยเสียงต่ำว่าทุกคนที่อยู่ใต้ฮาฟเซนเรียวเป็นเพียงมดสำหรับฉันตอนนี้ซอสฮาร์ดของฉันมีเสถียรภาพอย่างสมบูรณ์แล้วการนั่งคร่ำครวญเกี่ยวกับการฝึกฝนไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยถึงเวลาแล้วที่ฉันจะไปสู่โลกฆราวาสและลองดู ด้วยเหตุนี้ลินแรนจึงยืนขึ้นและมาถึงจุดสูงสุดของเมาส์ซอสพร้อมกับร่างกายที่แกว่งไปแกว่งมาโลหะ ขณะที่ลินแรนตะโกนเจตนาของดาบสีทองก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าจากทั่วเมาส์ซอสโรอาร่าเครื่องหมายยูโรเสือโคร่งขาวขนาดใหญ่ที่เกิดจากความตั้งใจของดาบสีทองคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าดูราวกับราชาผู้สง่างามไม้ ด้วยเสียงตะโกนอีกครั้งความตั้งใจของดาบสีเขียวจำนวนนับไม่ถ้วนที่เต็มไปด้วยชีวิตรวมตัวกันอย่างรวดเร็วและมังกรเขียวก็ค่อยๆควบแน่นโรอารักมังกรฟ้าคำรามใส่เสือขาวในระยะไกลด้วยแววตาหวาดกลัวโลกลินแรนไม่สนใจสัตว์ศักดิ์สิทธิ์2ตัวที่เกิดจากความตั้งใจของดาบในท้องฟ้าทันทีที่เขาพูดจบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์คายินที่ควบแน่นจากเจตจำนงของดาบดินก็ค่อยๆลุกขึ้น น้ำสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เต่าดำลอยขึ้นไฟนกศักดิ์สิทธิ์นกหงส์หยกส่งเสียงร้องและบินขึ้นไปบนท้องฟ้าในช่วงเวลาที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นตัวแทนของพลังของธาตุทั้งห้ารวมตัวกันบนท้องฟ้าท้องฟ้าเหนือราชวงศ์ทั้งหมดก็เปลี่ยนไปอย่างมากตั้งแต่ขุนนางไปจนถึงพ่อค้าเร่พวกเขาหยุดสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่และเงยหน้าขึ้นมองที่เมาซอสผู้คนที่อ่อนแอหลายคนถึงกับคำนับและพูดด้วยความกลัวว่าดาบเทพจงทรงพระเจริญในบรรดาคนเหล่านี้มีเพียงดวงตาของจักรพรรดิเชงหยวนเท่านั้นที่เบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อมีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าปู่ดาบเทพได้ตายไปแล้วตอนนี้คนเดียวที่ปกป้องเมาซอสคือลินแรนผู้บัญชาการทหารองครักษ์ของเธอจักรพรรดิเซิ่งหยวนพึมพำลูกครึ่งนักบุญทรงพลังขนาดนั้นเลยหรือเขามีพลังมากขนาดนี้ในเวลาเพียงไม่กี่ปีได้อย่างไร ในขณะนี้จักรพรรดิเชงหยวนอยู่คนเดียวถ้ามีใครอยู่ใกล้ๆพวกเขาจะรู้ว่าเขาไม่เด็ดขาดเหมือนตอนที่อยู่ในศาลอีกต่อไปเขาเป็นเหมือนหญิงสาวที่หลงไหล ลินแรนผู้ซึ่งเรียกพลังของธาตุทั้งห้าเพื่อสร้างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เหงื่อออกมาก เขาปาดเหงื่อออกจากหน้าผากและยิ้มอย่างขมขื่นเขาแค่ต้องการทดสอบระดับพลังยุทธในปัจจุบันของเขาด้วยความตั้งใจ เขานึกถึงสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าที่เป็นตัวแทนของพลังของธาตุทั้งห้าในชาติก่อนของเขาได้รับการตรวจสอบแล้ว ดังนั้นเขาจึงรวมเจตนาของดาบไว้ในรูปของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ตามความทรงจำของเขา ทันทีที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์พยัคฆ์ขาวควบแน่นร่องรอยของเจตจำนงของโลกพร้อมคุณสมบัติโลหะที่ตกลงบนพยัคฆ์ขาว ในฐานะลูกครึ่งนักบุญเขาได้เห็นเจตจำนงแห่งสวรรค์และโลกแล้วเขารู้โดยธรรมชาติว่าร่องรอยของเจตจำนงนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผู้ฝึกฝนในระยะเริ่มต้นของเซนเรียวสามารถต้านทานได้ ในขณะนั้นเขารู้สึกด้วยซ้ำว่าเจตนาของดาบที่เต็มท้องฟ้าดูเหมือนจะหลุดออกจากการควบคุมของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะเขาได้รวบรวมการฝึกฝนแบบฮาฟเซนของเขาแล้วเขาอาจจะทำให้หัวใจดาบของเขายุ่งเหยิงไปหมดในเวลานั้นความตั้งใจของดาบที่เต็มท้องฟ้าจะควบคุมไม่ได้อย่างแน่นอนและสภาพแวดล้อมของเมาซอจะกลายเป็นนรกอย่างแน่นอนเมื่อมองไปที่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าคำรามและเผชิญหน้ากันเหนือหัวของเขาลินแรนรู้สึกปวดหัวแม้ว่าเขาแทบจะไม่สามารถปราบปรามสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุได้ด้วยความตั้งใจของเขาเองแต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงการต่อต้านของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่มีต่อเขายิ่งกว่านั้นการต่อต้านนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆฉันควรทำอย่างไรดี ขณะที่ลินแรนอยู่ในอาการสาหัสแสงสีดำและสีขาวก็แผ่ออกมาจากร่างกายของเขา ลำแสงสองลำพุ่งขึ้นไปในอากาศและก่อตัวเป็นลวดลายไทจิ ดูเหมือนจะกลืนกินกันและกันแต่ก็ดูเหมือนจะหมุนอย่างช้าๆพลังของหยินและหยางยังคงหลอมรวมกัน และรัศมีแห่งความสงบแผ่กระจายออกไป สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุที่อยู่รายรอบสงบลงทันทีและเงยหน้าขึ้นมองรูปแบบไทจิ ความเหี้ยมโหดในดวงตาของพวกเขามลายหายไปในพริบตา ลินแรนขมวดคิ้วและมองไปที่ท้องฟ้าแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่รัศมีอันตรายในอากาศได้สลายไปแล้ว ร่องรอยของเจตจำนงแห่งสวรรค์และโลกได้หวนคืนสู่โลก และเจตจำนงแห่งดาบอันยิ่งใหญ่ที่ก่อกำเนิดสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็กลับสู่การควบคุมของลินแรน เมื่อเห็นสิ่งนี้ลินแรนไม่มีเวลาคิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยการโบกมือของเขาสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุก็สลายไปพร้อมกับเจตนาของดาบ ลวดลายไทจิที่หมุนช้าๆในอากาศก็จางลงและถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของลินรัน เฟี้ยว หลังจากความโกลาหลคลี่คลายลินแรนหายใจออกยาวแต่มีความสับสนในดวงตาของเขา ฉันไม่ได้คาดหวังว่า Exorcism Sword Energy จะถูกเรียกขึ้นมาเองและเริ่มโจมตี เป็นไปได้ไหมว่าร่องรอยของเจตจำนงของโลกนั้นไม่ชอบธรรม เมื่อเจตนาของดาบอยู่เหนือการควบคุมของเขาลินแรนก็รู้สึกถึงออร่าที่โหดเหี้ยมมันไม่ใช่เจตนาของดาบของเขาเอง อย่างไรก็ตามความรู้สึกนั้นคงอยู่เพียงชั่วครู่เท่านั้น ตอนนี้เขาคิดเกี่ยวกับมันสั้นจนดูเหมือนภาพลวงตา ลินแรนขมวดคิ้วและตกอยู่ในความคิดลึกๆ เขาไม่รู้ว่าสถานการณ์เหนือเมาส์ซอสได้ก่อให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ในโลก ในราชสำนัก เจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารเข้าแถวอย่างเรียบร้อยและแสดงความยินดีกับจักรพรรดิโดยพร้อมเพรียงกัน ขอแสดงความยินดีฝ่าบาท เทพดาบ10ไม้ได้ก้าวไปสู่อาณาจักรอื่นอีกครั้ง ราชวงศ์เซียนสวรรค์ของเราจะรุ่งเรืองอย่างแน่นอนสำหรับรุ่นต่อๆไป ในตลาด ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าผู้มั่งคั่งหรือสามัญชน พวกเขาต่างก็พูดคุยกันเกี่ยวกับสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ห้าธาตุบนภูเขาดาบและภาพหยินหยางที่ปกคลุมท้องฟ้า บางคนบอกว่าดาบเทพกำลังกำจัดปีศาจ ในขณะที่บางคนบอกว่าดาบเทพกำลังข่มขู่ศัตรู กล่าวโดยย่อคือซอสก็อตอยู่อย่างสันโดษมานานหลายทศวรรษ แม้ว่าเขาจะยังมีชื่อเสียงแต่อิทธิพลของเขาก็ลดลงอย่างมากเมื่อเวลาผ่านไป การกระทำของลินแรนในวันนี้ทำให้เกิดความโกลาหลทั่วทั้งราชวงศ์และกระตุ้นความนับถือของผู้คนที่มีต่อเทนไมซอสก็อต ในขณะนี้ลินแรนผู้ซึ่งถูกมองขึ้นไปโดยคนนับพันนับล้านกำลังนั่งอยู่บนยอดเขาและเกาหัวของเขา หากเขาต้องการทราบว่าร่องรอยเจตจำนงของโลกนั้นชั่วร้ายหรือไม่ วิธีเดียวคือเรียกสัตว์เทวธาตุทั้งห้าอีกครั้งและบังคับให้ร่องรอยเจตจำนงนั้นปรากฏขึ้น อย่างไรก็ตามความรู้สึกขององค์การสูญเสียการควบคุมเจตนาของดาบในตอนนี้ทำให้ลินแรนกลัวจริงๆแม้ว่าเขาจะมีพลังงานดาบขับไล่ผีอยู่ในร่างกาย แต่เขาก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าเขาจะสามารถควบคุมมันได้ในเวลานี้ ในที่สุดลินแรนก็ส่ายหัวและลุกขึ้นยืนไม่ว่าในกรณีใดตราบใดที่เขาไม่กระตุ้นเจตจำนงของโลก เขาก็จะไม่เป็นไรทำไมเขาต้องกังวล มันจะไม่สายเกินไปที่จะศึกษาเจตจำนงของโลกเมื่อเขาเข้าสู่เซนเรียวในอนาคต หลังจากกลับมาที่บ้านของเขาลินแรนก็อาบน้ำเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้าสีดำและขี่ดาบของเขาไปที่พระราชวัง ครั้งหนึ่งเขาเคยสัญญาว่าจะช่วยจักรพรรดินีจัดการกับนักศิลปะการต่อสู้ที่มีส่วนร่วมในการก่อจลาจล ตอนนี้เขากำลังจะลงจากภูเขาเพื่อทำสิ่งนี้ มีเพียงเขาเท่านั้นที่จะไปบอกลาเธอ ในราชสำนัก จักรพรรดินีประทับอยู่บนบัลลังก์มังกรในชุดคลุมมังกร แม้ว่าเธอจะดูเคร่งขรึมแต่ก็มีความกังวลในดวงตาของเธอ คนอื่นคิดว่าปรากฏการณ์นี้เกิดจากเทพเจ้าแห่งดาบ แต่เธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงร่องรอยของความโหดเหี้ยมในเจตนาของดาบอันสง่างามในตอนนี้ จักรพรรดินีรู้จักลินแรนเป็นอย่างดีเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีเจตนาดาบที่โหดเหี้ยมเช่นนี้ เธอแทบรอไม่ไหวที่จะไปที่เมาซอสเพื่อตรวจสอบแต่รัฐมนตรียังคงพูดอยู่เสมอว่านี่เป็นสัญญาณมงคลจากสวรรค์และควรจัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลอง เมื่อเห็นว่ารัฐมนตรีคนใหม่ยังคงพูดไม่หยุด จักรพรรดินีกำลังจะจากไปจู่ๆก็ได้ยินเสียงขันทีข้างนอกห้องโถงตะโกนว่า ฝ่าบาท เทพกระบี่10 ไมล์มาพบเจ้า ก่อนที่ขันทีจะพูดจบร่างสีดำที่ห่อหุ้มด้วยเจตนาแห่งดาบอันไม่มีที่สิ้นสุดก็ปรากฏตัวขึ้นในราชสำนักแล้ว